ສະບາຍດີເນາະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ມາພົບກັບສາວຝົນ.
ໂອ້ຍ
ສາວຝົນຄົນງາມ ເພິ່ນນັ່ງເຮັດວຽກເຮັດການເຮັດງານ.
ຈະຫຼິ້ນເກມຫຼືຈະຖ່າຍຄລິບ?
ຖ່າຍຄລິບຈັ່ງວ່າ.
ຕົວະ.
ເຈົ້າມີແຟນແລ້ວບໍ່?
ຂີ້ຕົວະ.
ເຈົ້າມີແລ້ວບໍ່ແຟນນະ?
ຂີ້ຕົວະ.
ຂີ້ຕົວະຈັ່ງໃດ? ເຈົ້າມີແຟນແລ້ວບໍ່?
ຫາຢູ່ຕອນນີ້.
ຫາຢູ່. ເຈີແລ້ວບໍ່?
ຍັງບໍ່ເຈີ ຫາຢູ່ ກໍຍັງວ່າຫາ.
ຫາຢູ່ເນາະ. ອາຍຸຈັກປີແລ້ວເຈົ້າ?
ເຮົາຫະ? ອາຍຸ 12 ປີ.
ເວົ້າດີໆ.
12 ປີ.
ເຈົ້າຢ່າຕົວະ FC ຂ້ອຍຫຼາຍ.
ອາຍຸ 24 ປີ.
ເອີ 24 ປີ ຄື 10 ປີ 12 ປີ ລະຝາກໄວ້ທະນາຄານເນາະ.
ຖາມເຮັດຫຍັງ? ຖາມອາຍຸ.
ຖາມຢາກຮູ້ແຫຼະ.
ຈະເຊົາຖ່າຍໄໝໄອ້ສຽງ?
ຮະ?
ຈະເຊົາຖ່າຍໄໝ?
ຖ່າຍເປັນຫຍັງຖ່າຍ?
ໄອ້ສຽງ.
ມາ ຫາມາແນ່ນີ້ ບໍ່ດອນຊິລົມກ່ອນເລີຍນີ້ ຫາມາແນ່ເບິ່ງ.
ເຫັນລົມໃຜ?
ເດ້ນີ້ ບໍ່ດອນຊິລົມມາເລີຍນີ້. ເຂົາບອກໃຫ້ປະກັນກັບເມຍກ່ອນ ແລ້ວຈະມາລົມ ເຂົາບອກ.
ໂອ້ຍ ຈະມາຖ່າຍອີ່ຫຍັງເດ້ ໄອ້ສຽງນີ້ກະ.
ເອີ
ໂອ້ຍ ຢອກຜູ້ສາວຢູ່.
ສາວຝົນເນາະ ອາຍຸ 24 ປີເນາະພີ່ນ້ອງ ຍັງໂສດເດີລະວ່າ
ເດ້ຕັງ
ໂສດ 100%. ຕອນນີ້ນັ່ງປອກຫອມເນາະ ຫອມໃຫຍ່ ນີ້ກໍຫອມນ້ອຍ.
ໂອ້ຍ
ຢ່າເຮັດນະ.
ຖ່າຍໄດ້ 5 ນາທີແລ້ວ.
ຖ່າຍ
ຈະບໍ່ແສບຕາບໍ່?
ປອກຫອມບໍ່ຄ່ອຍແສບຕາ.
ຄວາມຮັກເຂົ້າຕາແລ້ວແສບຕາບໍ່?
ພໍແລ້ວຕິ ຖ່າຍຫະ.
ມັນບໍ່ພໍແລ້ວ ບອກບໍ່ທັນຮອດເວລາ ຍັງບໍ່ທັນເບິດເວລາ.
ອາຍກ້ອງເລີຍນີ້.
ຮະ?
ອາຍກ້ອງເລີຍນີ້.
ໃສ່ກ້ອງງາມແຫຼະ ງາມໃນກ້ອງເພິ່ນ.
ໂອ້ຍ
ເອົາບໍ່ ຊິຫາຜູ້ບ່າວໃຫ້ ເອົາບໍ່ກັບຕາກ້ອງນີ້?
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່.
ເປັນຫຍັງ?
ບໍ່ຢາກເອົາແລ້ວກັບຕາກ້ອງ.
ມັນເປັນຫຍັງ?
ໂອ້ ຈັ່ງໃດຄຸມຕາຂຽວ.
ແມ່ນຫຍັງ ຄຸມຕາຂຽວ? ເອົາໜາໂອ້ຍ.
ບໍ່ ບໍ່
ໂອ້ຍ ມີຕາແລກເບິ່ງອີ່ຫຍັງເດ້ນີ້.
ເບິ່ງຊະ ເພິ່ນມາຫາຖ່າຍຄລິບເອົາໝູ່ນີ້ຫະ.
ເອີ
ได้อัดขีมัดเฮานี่นะคนบางงาม
พูนพูนอันเอาคนงาม
นั่นก็งามคือกัน
บ่งามดอก
งามเว้ย บ่งามไผสิไปถ่ายเนาะ
โอ้ยไอเสียงเอ้ย
จะบ่แสบตาว่าผู้สาว
ก็ยังมาปอกหอมบ่เคยแสบตากันยังวะ
บ่ ก็จักสิถามหยังผู้สาวก็เว้าบ่เป็น
ถามยังว่าบ่เป็น
ถามคำตอบคำ
เอ้าแล้วว่าจังได๋ซะ
เจ้ายังเข้าโรงเรียนอยู่บ่
เจ้าก็เบิ่งหน้าเขาดูว่าเขาโรงเรียน
เข้า
ออกแล้ว
ออกแล้ว ออกแล้วจักปีแล้ว
ออกได้ เอ้าเฮาออกแต่อายุ16ปี
ได้เอาผัวแต่อายุ16ปีบ่
โอ้ยออกโรงเรียน
เออ <laughs> ยันว่าออกโรงเรียนแต่อายุ16ปีแล้วก็มาเอาผัวเลย
บ้า
ยังเนาะ สาวโสดเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ตากล้องก็สนใจคือกัน
โอ้ย
บ่ฮู้ว่า
เนี่ยคุณตาเขียวเลย
เราสิสนใจตากล้องหรือบ่
โอ้ยปิดในเสียง พอแล้วทำ
เราเป็นคนขยันทำมาหากินเด้อ
ตอนนี้เขาเริ่มแสบตาแล้วตอนนี้
เราเป็นสาวเสิร์ฟเนาะอยู่ร้านอาหาร ตอนนี้เรามาปอกหอมซอยข่อย เราเป็นคนอารมณ์ดี อารมณ์ดี
อารมณ์ดีคือตากล้องอะแหละ
อารมณ์ดีขึ้นนะ ทำหน้าตาก็ดีนำได้ เราซื้อฝนเด้อ ถ้าใครสนใจก็ทักมาหาข่อยก็ได้
ติดต่อให้บ่
เออสิติดต่อให้ดอกใครสนใจก็บอกเด้อ เราเป็นฮักเป็นตาแพงเด้อ
อืม
อันนี้ข่อยยังฮักยังแพงแล้ว
เผื่อไอเสียงนี่ดิ
เออระวังมือมีดปาดมืออย่าเลย
เจ้าก็จะถ่ายติ พอแล้ว
เดี๋ยวมีดปาดมือเด้อ
เอ้าบอกพอจะถ่าย
เออผู้หนึงผู้สาวจีนางก็ได้งานมา
ผมชาวจีนางให้งามชาวจีนาง สุดท้ายเอายังก็ดอกกระเดียเลย
อ้าวบ่ ถ่ายแล้วบ่
เสียตาดิ
มีเวียกคือเวียกประจำ <laughs> เวียกประจำประมาณ3มื้อ แล้วก็เปลี่ยนคิวกัน เฮ้ย สาวจีนางงาม
มันทำงานเลย
โอ้ย
หมดแล้วที่เวลาถ่ายนะ
ยังโอ้ย
อาหารมาแล้วผู้
ข้าวไปก่อน นี่ ไปไว้แท้
รักนังนี่แหละ
รักคู่มือ สรุปมีส่ำนี้เนาะ โอเค
มีส่ำนี้แหละ
เออ บ๊ายบายแน่
บ่
บ๊ายบายแน่ บ๊ายบายแน่บัดนี้ บ๊ายบายเด้อ สบายดีเด้อ
บ๊ายบายแล้วจ้ะ
<laughs> ถามคำตอบคำพี่น้อง ผู้สาวเฮา
อ้าว ก็ว่าบ่เป็นเนาะ
เออ
ก็ตอบได้ส่ำนี้แหละ ตอบได้ส่ำที่ถาม เอ้า ยังบ่ปิดอีกบ่นี่
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ปิดไหม
เออ อันนี้เนาะ
เออ ส่ำนี้แหละ